สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเจอกันที่หาดรัชดานะคะ กีฬาชายหาด ที่บางเขาหาดรัชดานะคะไปกันค่ะ
อธิบายได้เลย
นี่กำลังเดินทางนะคะกำลังเดินทางไป ตำบล บางเขานะคะอำเภอหนองจิกนะคะ
อ่าก็อยากจะน่าแวะ
เดี๋ยวต้องแวะ เติมพลังก่อน อ่า ไม่มีวันนี้ร้านปิดนะคะ <laughs> ข้าวก็ยังไม่กิน ร้านปิดต้องไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าดีกว่านะคะ
โอเคจริง
โอเค
ถึงแล้วร้านอาหารทานข้าวก่อนนะคะ
Air apa nak? Air melo apa? Melo. Lepas tu hok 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 tu nak air kosong eh?
อืมอร่อยอร่อย
เสร็จจากทานอาหารเราไปกันต่อเลยจ้า
ใกล้ถึงแล้วนะคะ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะคะ ดูนะสถานที่จัดนะคะ ใกล้ถึงที่ หมายแล้วนะคะ โยซูกิจอดdiอบต โยตั้งแถวdiอบตบางเขา อบตบางเขา อ๋อมีทั้งผู้ดูแลถนนนะคะ พันอบตดิ นี่นะบริกับ ริมทางนะสองข้างทาง เราไปดูกันนักกีฬา
มาหัวยะ
เราจะไปเชียร์กีฬา ไปดูกัน ตามมา โอ้ แต่ว่าเขาในบอลลาที่เขา บอลลาระวังดิ ระวังดิ เออ
เยาวชนในหมู่บ้าน
อ่า itu buat buat
di dalam kampung. บอกก็เรา มาในหมู่บ้าน
ก็จะมาลงแข่งนะคะ
สองรายวัน เราจะเป็นอยู่ก็ได้ แปด
Sikit dah.
Ha.
Kata eh apa ni waktu kami saja main tu, kau tahu apa kat mana dah kita belajar.
Hai.
Ah.
Ini kita banyak
Eh,
main.
kita main. Ini tengok ni, kalau kata saya kalau.
Ah, benar ada saya main main.
Memang suka deh.
Ah.
Aku apa dia ni kau lagi ni. Jadi jadi apa yang jadi jadi
Oh. Ayo saya, ayo saya itu.
Oh, yang saya ni kau
Ayo saya, ayo saya.
itu eh. Apa orang pakai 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 apa satu eh, naik satu eh.
Oh, lewat tu mana dia?
Hmm. Ni, ni betul ni.
Ah, ya. Oh, sampai main kapur dah.
Saya pak tak
Apa?
มาชมบรรยากาศบริเวณหาดราชดาและบริเวณสนามกีฬากันค่ะ
นี่ฟาวลูกนี้แฮนด์บอลไม่ต้องบอกเพราะกรรมการจะดูเท่าที่กรรมการมองเห็นนะครับ นะครับลงสนามครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะแก้เกมได้ตลอดอ่าผู้สอนสามารถยืนข้างสนามได้นะครับ ยืนข้างสนามได้ สอนได้เลยยืนได้คนเดียวนะยืนได้คนเดียว ในสนามนั้นสนุกก็ฟังกระทำสกอร์อย่างเดียวครับ มีเสน่ห์นะฮะไม่เหมือนทรายหาดวาสุกรี ไม่เหมือนทรายตะลุกกระปู อ่าเป็นประตูแป๊บเดียวเป็นประตู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาจับมามา จริงๆงั้นมันเข้ายาก
อ่าถ้าเกิดยังหาผู้ชนะไม่ได้ก็จะมีการดวล sudden death ระหว่างคนต่อคนไปเลยนะครับ นี่ โอ้โห ในการดวลจุดโทษไปนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับนักกีฬาสองทีมนะครับกลางสนามครับ ปรบมือให้นักกีฬาสองทีมด้วยนะครับโอเคสู้กันสู้กันได้อย่างสุดมันเลยนะครับ อ่ามาอัพอัพทั้งสองฝ่ายนะครับ นะครับ อ่าดึง
นี่ อ๋อนี่อ๋อนี่อ๋อนี่เมียโค้กมาด้วยอันนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านก็มา
อ่าน้อง
พาเยาวชนมา
อ่าไปเยาวชนมา เล่นกีฬาชายหาด ที่หาดรัชดาภิเษก
นี่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดอันนี้ อันนี้โค้ชอันนี้เมียโค้ชมาด้วยมาเลยมาเชียร์เลย โอ้โหทีมงานทีมทีมงานเขาจัด เยาวชน วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะ